วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาไปนะฮะเดินรอบบ้านนึงเพราะว่าตอนนี้เราได้ซื้อที่เพิ่ม อันนึงเป็น Guest House สำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนผมเพื่อนมาร์กี้ขับกลับกลับไม่ไหวอ่ะ
กลับไม่ไหวเพราะบ้านเราไกล
ก็อยู่ด้วยกันได้กับพวกเรา เราไปดูที่ที่เราซื้อเพิ่มกันหน่อยดีกว่า
แต่ดีครับทำไมนกเขาชอบสนามเทนนิสอ่ะ
ครับ แต่ดีว่านกน่าจะชอบตีเทนนิสนะ
ทำไมอ่ะแต่นกเขาไม่มีมือตีเทนนิสอ่ะ
อ๋อ นั่นน่ะสิ ตรงนี้เนี่ยก็คือที่ที่เขาซื้อเพิ่มใหม่ไปทำเป็น Guest House
ทั้งหมดหกห้องนอนค่ะ
เหรอ
สองล่างสี่บน
ทำทำทำไมหกห้อง ข้างหลังนี้เป็นอะไรอะออฟฟิศไหมออฟฟิศอะไรอะ
ออฟฟิศเขาเรียกว่านิติบุคคลที่นี่มีนิติบุคคลนะจ๊ะ
อันนี้ไม่ใช่บ้านแล้วแหละ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่า
หมู่บ้านจัดสรร
หมู่บ้านเออหมู่บ้านจัดสรร
และที่ที่ผม รักมากที่สุดก็คือ